คดีน้องชมพู่เริ่มชัด ตำรวจเผยสอบพยานกว่า 900 ปาก อีก 2-3 วัน อาจมีหลักฐานชิ้นสำคัญ ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เมื่อเวลา 9:30 น.ของวันที่ 10 กรกฎาคม พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข รองผบ.ตร.ได้กล่าวถึงความคืบหน้า กรณีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ว่า ชุดสืบสวนได้ลงพื้นที่ทำงานอย่างต่อเนื่อง ตลอด 2 เดือนที่ผ่านมา ถึงแม้จะมีประเด็นเด็กหญิงเพื่อนของพี่สาวน้องชมพู่ ตามที่สื่อบางสำนักนำมาเสนอแท้จริงแล้ว พี่สาวของน้องชมพู่นอนคว่ำหน้าเล่นโทรศัพท์ ในขณะที่น้องชมพู่หายตัวไป และไม่ได้นอนหลับตามที่เคยให้ข้อมูลไว้นั้น ทางตำรวจมั่นใจว่าประเด็นนี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อรูปคดี และแนวทางการสืบสวนสอบสวนอย่างแน่นอน กรณีนี้แม้เด็กหญิงจะบอกเล่ากับสื่อ ก็เป็นสิทธิที่เด็กจะสามารถกระทำได้ แต่การที่สื่อไปสัมภาษณ์เด็กหญิงเพื่อนของพี่สาวน้องชมพู่นั้น เป็นการกระทำที่ไม่เหมาะไม่ควร สำหรับพยานหลักฐานที่มีในขณะนี้ยังไม่สามารถออกหมายจับหรือระบุตัวผู้ต้องสงสัยได้ แม้ว่าสังคมจะมีการสงสัยพ่อ แม่ หรือลุงของน้องชมพู่ก็ตาม แต่ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานตามข้อเท็จจริง ไม่ได้ทำงานตามกระแสสังคม ยอมรับว่าคดีมีความคืบหน้า80%แต่หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์มีน้อยมาก ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้ง ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตของน้องชมพู่ว่าถูกฆาตกรรมหรือไม่ แพทย์นิติเวชก็ยังสรุปไม่ได้ บางทีการรายงานข่าวของสื่อมวลชนที่หลุดออกไป ตนก็ตั้งข้อสังเกตว่าหลุดไปได้อย่างไร รายละเอียดการนำเสนอก็ไม่ใช่ความจริง อย่าเพิ่งไปสรุปหรือฟันธง ผู้สื่อข่าวถามว่าคดีนี้จะมีโอกาสได้ตัวคนร้ายมาดำเนินคดีหรือไม่ พลตำรวจเอกสุวัฒน์กล่าวว่าเป็นเรื่องยากที่จะบอกแบบนั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจทำดีที่สุดแล้ว อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานทุกอย่างให้ครบถ้วน ไม่ได้หาหลักฐานเพียงแค่ออกหมายจับ แต่จะต้องมีหลักฐานจนนำสู่การดำเนินคดีในชั้นศาลได้ ด้านพลตำรวจโทเจริญวิทย์ศรีวณิชผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคที่ 4 กล่าวว่า การปฏิบัติหน้าที่ของสื่อมวลชนในพื้นที่ทำให้การปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจยุ่งยากมากขึ้น ส่วนความขัดแย้งของบรรดาญาตินั้นส่วนหนึ่งเป็นเพราะการนำเสนอข่าว ส่วนจะให้สื่อมวลชนปรับปรุงหรือแก้ไขการทำงานอย่างไรตนไม่ทราบขณะที่พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติกล่าวเพิ่มเติมว่าตำรวจสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ไปแล้ว900กว่าปากและในอีก 2-3 วันจะได้รับรายงานผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์เช่น DNA รวมถึงวัตถุพยานต่างๆจากหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งเชื่อว่าอาจจะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญในการคลี่คลายคดี มือปราบหูดำเชื่อพี่สาวน้องชมพู่คือพยานสำคัญรอจิ๊กซอว์จับคนร้าย ยังคงเป็นประเด็นอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่ที่ผ่านมา 59 วันแล้วยังไม่มีการออกหมายจับคนร้ายในขณะที่คนในครอบครัวออกมาเปิดเผยว่าสงสัยกันเองจนกลายเป็นรอยร้าว ทั้งนี้พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยหรือมือปราบหูดำร่วมวิเคราะห์เกี่ยวกับการให้ปากคำของคนในครอบครัวผ่านรายการถามตรงๆกับจอมขวัญว่ามีน้ำหนักต่อคดีหรือไม่โดยพลตำรวจตรีวิชัยระบุว่าการเสียชีวิตของน้องชมพู่นั้นเชื่อว่าต้องมีคนพาไปแน่ๆและเชื่อได้ว่าอาจจะเป็นคนในพื้นที่และเป็นคนที่สนิทสนมซึ่งการตั้งข้อสงสัยว่าเป็นกลุ่มคนใกล้ชิดอาทิพ่อแม่ลุงพลตรงนี้ตำรวจก็อาจจะคิดแต่ยังไม่ทำอะไรเพราะต้องสืบประเด็นอื่นด้วยโดยยึดหลักพยานบุคคลพยานแวดล้อมรวมถึง DNA พลตำรวจตรีวิชัยชี้แจงถึงการ ให้การในแต่ละครั้งไม่ตรงกันว่าการให้การในแต่ละครั้งถึงแม้ไม่ตรงกันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นคนร้ายเพราะเป็นเรื่องของการลำดับคำพูดอีกทั้งหากเป็นชาวบ้านก็ยิ่งมีสิทธิ์ให้การไม่ตรงกันได้ แต่ตำรวจมีเทคนิคในการพิจารณาคำให้การว่า คำให้การไหนจริงหรือถูกต้องเนื่องจากต้องวิเคราะห์จากพยานซึ่งตำรวจก็เจอแบบนี้ในหลายคดีและบ่อยมาก ส่วนตัวเชื่อว่าคดีนี้แคบลงแล้วและเชื่อว่าตำรวจมีคนต้องสงสัยแต่จะหาจิ๊กซอว์ตัวไหนมาเชื่อมโยงให้ได้เท่านั้นเองเมื่อถามว่าการตั้งข้อสงสัยของทั้งสองฝ่ายนั้นมีผลต่อการวิเคราะห์หาหลักฐานว่าทำไมต้องสงสัยลุงพลเพราะเขาอาจจะมีพฤติกรรมที่ทำให้สงสัยได้ขณะที่ลุงพลที่สงสัยพ่อแม่ทำให้ต้องปิดบัง ซึ่งความสงสัยตรงนี้จะสามารถทำให้ตำรวจ นำมาต่อจิ๊กซอว์ในคดีนี้ได้ซึ่งคนนอกอาจจะไม่รู้ซึ่งคนในครอบครัวเท่านั้นถึงจะรู้ว่าพฤติกรรมของคนในครอบครัวที่แสดงต่อน้องชมพู่เป็นอย่างไรเมื่อถามว่าตอนนี้ตำรวจพอจะรู้แล้วไหมตนเชื่อว่ารู้แต่จิ๊กซอว์ที่จะต่อมาดำเนินคดีได้คือสำคัญดังนั้นจึงต้องหาพยานหลักฐานตรงนี้ซึ่งตนเชื่อว่า สดิ้งคือพยานสำคัญโดยเชื่อว่าเด็กจะโกหกไม่ค่อยเป็น แต่วิธีการจะสอบให้รู้จักสดิ้งได้อย่างไรนั้นสำคัญ นอกจากนี้ส่วนตัวยังเชื่อว่าคดีนี้คนร้ายไม่ได้ก่อเหตุในจุดที่พบศพน้องชมพู่ แต่เป็นการเสียชีวิตจากที่อื่นแล้วนำมาวางไว้ เพราะที่เกิดเหตุเรียบร้อยมาก อาจจะทำเพื่ออำพรางหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ต้องหาว่าเป็นใครหรือกลุ่มใดที่ทำให้พลาดจนน้องชมพู่เสียชีวิต แล้วเอาไปวางไว้ในจุดดังกล่าว ซึ่งต้องไปสืบหาดู สองมือปราบเปิดเบื้องลึกลุงกับแม่ชมพู่แฉกันยับ งานนี้ใกล้เอ็นเกม คนผิดมีแค่หนึ่ง เมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล เจ้าของฉายา มือปราบหูดำ เปิดเผยว่าการออกมาเคลื่อนไหวของนางสาวิตรีแม่น้องชมพู่ ที่มีการตั้งข้อสงสัย ตัวลุงพลเกี่ยวกับการเดินทางจากบ้านไปรับพระ ซึ่งมีเวลาที่หายไป และลุงพลได้โต้กลับนางสาวิตรีเกี่ยวกับข้อสงสัยเรื่องไม่ขึ้นไปหาศพลูกบนเขาภูเหล็กไฟวันที่เจอศพ รวมถึงเร่งรัดการเผาศพลูกนั้นในมุมของการทำงานของตำรวจ ถือว่าเป็นผลดีที่สามารถจำกัดวงแคบลงและสามารถตามหาตัวคนร้ายได้ง่ายขึ้น เพราะเนื่องจากมีคนออกมาแสดงตัวเหมือนลักษณะร้อนตัว เพราะกลัวว่าจะถูกจับทำให้ต้องออกมาปัดโยนความผิดไปที่คนอื่น หรือการเปิดประเด็นเปลี่ยนความสงสัยไปที่คนอื่น ดังนั้นตำรวจสามารถจับพิรุธและทำงานง่ายมากขึ้น โดยการนั่งจับผิดการสงสัยของสองฝ่าย แล้วหาพิรุธจุดเชื่อมโยงว่ามีมูลความจริงมากน้อยเพียงใด จากนั้นเพียงแค่หาพยานหลักฐานเพิ่ม ก็จะสามารถชี้ชัดตัวคนร้ายได้ โดยขณะนี้ตนเชื่อว่าเป็นบุคคลที่ใกล้ชิดอาจจะเป็นคนร้าย ไม่ว่าจะเป็นพ่อและแม่หรือคนในครอบครัวของน้องชมพู่ก็เป็นได้ ขณะนี้ตำรวจก็ต้องหาพยานหลักฐานไม่ว่าจะเป็นพยานบุคคล พยานนิติวิทยาศาสตร์ หลักฐานจากการสอบปากคำที่จะมุ่งหาความจริงไปถึงตัวผู้ร้าย แต่ทางนี้ก็ไม่ได้หมายถึงว่าตำรวจจะตัดผู้ต้องสงสัยคนอื่นๆก่อนหน้าออกไป โดยจะต้องมีการเชื่อมโยงความเกี่ยวข้อง และพยานหลักฐานตามวิธีการของตำรวจ แต่เพียงแต่อาจจะจำกัดได้แคบมากขึ้น และจะต้องดำเนินการสอบสวนต่อไป อย่างไรก็ตามหากมีข้อพิรุธมากเท่าไหร่ เปิดประเด็นใหม่หรือความสงสัยมากเท่าไหร่ ก็จะสามารถสนับสนุนการทำงาน ให้มีความแม่นยำมากขึ้นเท่านั้น โดยหลังจากที่ทราบพิรุธแล้ว เพียงตำรวจนำทุกคนเข้าเครื่องจับเท็จ เพียงเท่านั้นก็จะได้ข้อเท็จจริงว่าอะไรโกหก หรืออะไรคือความจริง ซึ่งตำรวจมีอำนาจหน้าที่ที่จะเชิญผู้ต้องสงสัยเข้าเครื่องจับเท็จได้ พันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดชฉายาสารวัตรแรมโบ้อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญและอดีตสารวัตรกองปราบนครบาลมองว่าการออกมาทะเลาะกันเองระหว่างพ่อแม่น้องชมพู่กับลุงพลเป็นผลดีกับตำรวจเหมือนต่างคนต่างสาดโคลนเข้าหากันคนที่บริสุทธิ์ต่างต้องหาพยานบุคคลประจักษ์พยานและพยานแวดล้อมเพื่อพิสูจน์ตัวเองนับว่าเป็นผลดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจคิดว่าตอนนี้คดีเดินทางมาถึงทางตันชาวบ้านและในละแวกที่เกิดเหตุหากใครมีหลักฐานอะไรสาวถึงตัวคนร้ายได้ให้หาทางติดต่อกับพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคิดว่าคนร้ายน่าจะรู้ตัวแล้วว่าตำรวจสาวใกล้ถึงตัวแล้วอยากให้มีความเป็นมนุษย์ออกมารับผิดความจริงก็เป็นความจริงเพราะหนีไม่พ้นคิดว่าตำรวจรู้ว่าใครเป็นคนร้ายและทำอะไรกันอยู่เชื่อว่าเวรกรรมตามทันคนร้ายหนีเวรกรรมไม่พ้นหนีความจริงไม่พ้นออกมาพูดความจริงคนจะให้อภัยเพราะชาวกกอกชาวมุกดาหารเสียหายเชื่อว่าคุณอาจจะโกหกคนอื่นได้แต่จิตใจพวกคุณคุณรู้ว่าทำอะไรกันอยู่ ออกมาพูดความจริงทุกคนจะให้อภัยโทษหนักจะได้เป็นเบา